สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกสนานในทุกๆวันเติมพลังใจให้เราทุกๆวันนะคะ อะไรที่มันไปต่อไม่ได้เรา move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่เขารอคุณอยู่อย่างนั้นเองนะคะ ที่เป็นรักแท้จริงๆค่ะ ท่านใดจะสมัครเป็นสมาชิกนะคะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ ห้าสิบ บาทนะคะ support แล้วก็เป็น stream สด แล้วก็ได้คุยแชท private เพื่อที่ได้เล่นเกมนะคะ จับไพ่ทารอตให้ทาละหนึ่งใบด้วยนะคะ สมัครเข้ามากันได้เลยนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่า คนที่กำลังจะเข้ามา ใน คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในวันปีใหม่นี้คือใครนะคะ สามน้อง นะคะ น้องม้ายูนิคอร์น น้องหัวใจ น้องแมวน้อยนะคะ <laughs> ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในวันปีใหม่นี้คือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในวันปีใหม่นี้คือใครคะ มาดูซิ ห้าดาบ อืม มีใครรอการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณอยู่ หรือว่าคุณรอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับใครนะคะ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรามาดูซิ ห้าดาบ การติดต่อสื่อสารพูดคุย The Lovers ค่ะ ความรักของคุณนั่นเองนะคะ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่เป็นรักที่มีความแตกต่างก็ได้ค่ะ หรือว่าคุณได้เจอกับเขาทางออนไลน์ก็ได้นะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยกันสูงมากๆนะ The Lovers กำลังจะเข้ามาหาคุณในวันปีใหม่นี้นะคะ เป็นดั่งพรหมลิขิตและก็โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน คุณกับเขาจะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ จะรู้สึกว่ามีความผูกพันและก็ชื่นชอบคุณมากๆเลยทีเดียว แม้ว่าคุณจะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุวัย ทางไกลต่างชาติยังไงก็ตาม แต่มีความที่ลงตัวนะคะ รู้สึกผูกพัน รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีเหลือเกินนะคะ มันเป็นความรักที่ เริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะกำลังจะเข้ามานะคะ ใครนะ เดี๋ยวมาดูอีกซิว่าเป็นใคร ขอห้าใบค่ะ The Chariot คนแดนไกลแน่แท้ คนต่างชาติแน่แท้นะคะ The Chariot เป็น passion ของต่างชาติหรือว่าการเดินทาง คุณอาจจะได้เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งและได้พบเจอกับเขาก็ได้นะคะ หรือเขาคนนี้ต้องเดินทางมาหาคุณ ที่นี่ที่จะนัดเจอกันนะคะ ในวันปีใหม่นี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ และคนคนนี้หนักแน่นมุ่งมั่นมากๆนะคะ ตะลุย The Chariot เป็นอะไรที่มุ่งมุทะลุมากๆเลย ไม่ยอมไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด ถ้าเขาบอกว่าชอบก็ชอบนะคะ แล้วก็อยากที่จะเดินทางมาหาคุณ อยากพบเจอกับคุณ อยากเข้ามาเดทกับคุณด้วยนะคะ กล้าหาญเด็ดเดี่ยวพร้อมลุยนะคะ คนคนนี้ไม่กลัวต่อสิ่งใดนะคะ ล้มลุกคลุกคลานก็ไม่กลัวนะ The Lovers ของคุณนั่นเองนะคะ คนที่เป็นแดนไกลของคุณ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เจ็ดถ้วย ห้าไม้เท้า มีความรู้สึกว่าคุณได้เจอกับเขาแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าคุณมีการทะเลาะกันห้าไม้เท้า เอ่อ เจ็ดถ้วยค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ หรือคุณและเขาอ่ะเป็นคนทั้ง friendly ดูดีมีเสน่ห์ทั้งคู่เลย เขากำลังตัดสินใจนะคะ ว่าจะเข้าหาคุณยังไงดี เพราะห้าไม้เท้ามันเป็นการไม่เข้าใจกัน การงัดข้อกัน การเถียงกัน การไม่ลงรอยกันนะคะ การขัดแย้งกันนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าสับสนซับซ้อนแล้วก็ตีกับตัวตนของเขาเองเหมือนกันนะคะ ว่าจะเข้าหาคุณอย่างไรดี คนคนนี้ล่ะค่ะ คู่กรณีของคุณที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ ในวันปีใหม่นี้นะคะ และก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นอะไรที่คุยแล้วก็เคลียร์กันอย่างลงตัวด้วยนะคะ เพราะเขาก็เถียงกับตัวเองเหมือนกัน นะคะว่าคุณกับเขาจะเป็นไปยังไงนะคะ คุณจะโอเคหรือไม่โอเค มันเป็นความรู้สึกของพลังงานการเข้ามาจีบด้วย การได้ติด การรอคอย ห้าดาบ การรอคอยติดต่อสื่อสารพูดคุย การเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน ให้มันลงตัวนะคะ The Lovers เขารักแล้วก็ตกหลุมรักคุณมากๆ มันเป็นความรักที่กำลังจะเริ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเข้าเดินทางมาพบเจอกับคุณ มาจีบคุณนั่นเอง ก็เป็นคนที่ คนนี้คนที่ส่องมองคุณอยู่ คนที่ส่องคุณอยู่ไกลๆ มองคุณอยู่ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะ ถ้าคุณ ถ้าคุณเจอเขาแล้วนะคะ การส่องการมองการจินตนาการ การคิดนะคะ การกำลังตัดสินใจว่าจะทำยังไงดี เพราะคุณกับเขามีเรื่องราวกัน ห้ามไม้เท้า ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เจอ คุณจะได้เจอใครที่เป็นติดต่อออนไลน์กันก็ได้ค่ะ แล้วก็ได้นัดเดทกันนะคะ The Chariot นั่นเอง คนแดนไกลคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นการเจอครั้งแรกดูให้ดีค่ะว่าเขาคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่ รู้สึกยังไงในครั้งแรก ถ้ารู้สึกว่าชอบ ก็สามารถเดินหน้าไปต่อได้ แต่ความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไป step by step ไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า ความสัมพันธ์ของต่างชาติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆหรือว่าต่างชาติเขามีทริคในการลองใจการทดสอบด้วยเราก็ต้องทดสอบเขาด้วยเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีพื้นฐานในการรู้จักเขามาก่อนเราจะต้องค่อยๆดูค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีค่อยเป็นค่อยไปอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในวันปีใหม่นี้คือใครนะคะ คู่กรณีของคุณหนึ่งละสองอาจจะเป็นคนที่คุณติดต่อออนไลน์กันอยู่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเป็นคนต่างแดนต่างชาติจะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่พลังงานก็เหมือนกับว่าคุณเจอเขาแล้ว แล้วมีการรอคอยการติดต่อสื่อสารเข้ามาพูดคุยกันนั่นเองนะคะ คนกองที่หนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ เจอคนที่ใช่เร็วๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้ค่ะ เรามาดูซิว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ อีกสองวันเอง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เอ๊ะ อีกสามวัน สี่วันเนาะ <laughs> คนที่กำลังจะมาหาคุณในวันปีใหม่นี้คือใครคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ คนที่กำลังจะมาหาคุณในวันปีใหม่นี้คือใครคะ คนกองที่สอง อืม เด็กถือถ้วย คนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณค่ะ หรือว่าคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ ถ้าอายุมากกว่าก็ ก็จะมีความเป็น เป็นเด็กขี้เล่น น่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์ แต่งตัวทันสมัยนะคะ คนคนนี้แต่งตัวทันสมัยดูดีนะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเฝ้ารอคอยโอกาสเข้ามาหาคุณอยู่นะคะ มันจะเป็นโอกาสครั้งใหม่ การเริ่มต้น การพบเจอกันนะคะ ห้าไม้เท้า โอ้ คนที่คุณกับเขามีประเด็นกันนี่แหละจะเดินทางเข้ามาหาคุณนะ เพราะว่า เพราะว่าเป็นเด็กถือถ้วยแล้วก็ห้าไม้เท้า ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ ความไม่ smooth กันนะคะ มีปัญหาการทะเลาะกันนะ เขารอโอกาสเข้ามาหาคุณอยู่ค่ะ The Lovers <laughs> ความรัก เอ๊ะ ทำไมคล้ายๆคนกองที่หนึ่งเลยนะคะ The Lovers ของคุณนั่นเองนะคะ คุณกับเขามีความไม่เข้าใจกัน สองเหรียญ มีความแตกต่างกัน ขออีกหนึ่งใบค่ะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตาม เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย ตัวตนของเขาออกมาชัดเจนขนาดนี้ เขาเป็นคนมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินค่ะ ตอนนี้ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครอยู่เป็นโสด โสดแบบชิลๆ โสดแบบลันล้ามากๆเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่เขาต้องการคือความรักการแต่งงานนั่นเอง เพราะว่าเขามีทุกอย่างนะคะ เก้าถ้วย หน้าที่การงานการเงินนะคะ เดินทางไปที่ไหนก็ได้ เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูออกจะคาสโนวาคาสโนวี แต่เขาก็เป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็ enjoy กับชีวิตโสดของเขามากๆเลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้มีพร้อมทุกอย่างแล้วก็สามารถ support ดูแลคุณได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเขาต้องการความรัก หรือคนคนนี้มีความแตกต่างจากคุณไม่ว่าอายุต่างกันแดนไกลต่างชาตินะคะ แน่นอน balance ความเข้าใจนะคะ เขาอยากที่จะเขารอโอกาสเข้ามา balance ความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์กับคุณ ปรับความเข้าใจ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวกันนะคะ ห้าไม้เท้า มันเป็นเรื่องราวของการขัดแย้งกัน การทะเลาะกัน การไม่เข้าใจกัน งอนกัน หรือนอยกันนะคะ หรือว่าตัดจบกันมาอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาเฝ้ามองโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณ สองเหรียญคือการปรับความรู้สึกแล้วก็ balance ก่อนหน้านี้อาจที่ ที่มีการทะเลาะกันอาจจะ รู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกัน มันยังไม่ได้เสมอภาคกัน คนนึงอาจจะรู้สึกว่า แคร์มากเกินไป สนใจมากเกินไป แต่ตอนนี้เขาอยากที่จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณ ปรับความรู้สึกความสัมพันธ์ให้มัน balance แล้วก็เดินหน้าไปต่อได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามีความรักนะคะ เขามีความรัก เขาอยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณ และเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องการความรักด้วย และความรัก ของเขาคนนั้นก็คือคุณนั่นเอง คนกองที่สอง เพราะฉะนั้นเก้าถ้วยค่ะนะคะ อาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นธาตุน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น energy พลังงานของคนที่เก้าถ้วย อุดมสมบูรณ์กับตัวเองคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดีนะคะ มีความละมุน มีความ friendly อัธยาศัยดี เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างจากคุณ อย่างที่บอกแดนไกลหรืออายุที่ต่างกันนะคะ และเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ ขัดแย้งกันนั่นเอง คนกองที่สองนะคะ นี่แหละค่ะ คือคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในวันปีใหม่นี้คือใครนะคะ และเขานะ เขาเป็นเก้าถ้วยนะ แต่เขาก็คือทันสมัยเห็นไหมคะ เขาเป็นคนที่ถ้าอายุมากอ่ะ อย่างที่บอกก็จะมีความทันสมัย แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย ถ้าเป็นเด็กก็จะเป็นคนที่แบบ ทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ อัธยาศัยดีนะคะ แบบนั้นนะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเฝ้ารอโอกาสหาจังหวะเข้ามาหาคุณอยู่นะคะ เพื่อที่จะปรับความเข้าใจพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปทางที่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วค่ะว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเค นะคะ คนกองที่สองนะ <laughs> The Lovers ค่ะ คิดถึงแล้วก็ตัดคุณไม่ขาด คนที่เป็นประเด็นจากคุณนะคะ แล้วก็อยากเข้ามาหาคุณใจจะขาดแล้วกับ topic ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ คนที่กำลังจะมาหาคุณในวันปีใหม่นี้คือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สาม เป็นอย่างไร คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในวันปีใหม่นี้ Strength โอ้โห จะไม่เข้ามาหาได้ยังไงคะ หลงรักคุณจนหมดหัวใจ คำว่า Strength คือเหมือนกับว่าให้คุณหมดหัวใจเลย หัวใจเนี้ยมองหาใครไม่ได้อีกแล้ว คนที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้อาจจะมีความอีโก้ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็คุณจะเป็นดั่ง infinity ความรู้สึกมี passion กับคุณมากๆเลยนะคะ และไม่สามารถห่างจากคุณไปไหนได้เลย ถ้าไม่ได้ติดต่อคุณ ไม่ได้เห็นคุณ ไม่ได้ contact กับคุณนะ เขาจะต้องคิดถึงคุณมากๆแน่นอน และต้องส่องคุณแน่นอนค่ะนะคะ Strength ใครนะ มาดูซิ ออกมาบอกว่าตกหลุมรักคุณหมดใจแล้ว อยากที่จะมาอยู่ข้างๆคุณนะคะ ในวันปีใหม่ เด็กถือเหรียญ รอโอกาสเข้าหาคุณ รอโอกาสเนียนๆเข้าหาคุณแบบมีความเป็นผู้ใหญ่แบบนิ่งๆเงียบๆนะคะ แล้วก็ แบบเพื่อนด้วย แล้วก็มองความสัมพันธ์กับคุณแบบ พัฒนาไปต่อแบบ ธาตุไฟนะคะ แบบมีความจริงจังในเรื่องของอนาคตด้วยนะคะ เป็น เอ่อ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ สิบถ้วย อืม สวยงามมากๆเลย ขออีกหนึ่งใบ เด็กถือถ้วย เหมือนกับว่าเป็นความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณเลยนะคะ เป็นโอกาสครั้งใหม่ที่จะได้เริ่มต้นขึ้น มันจะเป็นโอกาสที่มีความ มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบจริงจังแบบผู้ใหญ่ด้วย สามารถพัฒนาอนาคต และก็อยู่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีด้วย แล้วก็เด็กถือไม้เท้าเป็น passion ของแบบ คือเหมือนกับว่าฉันต้อง ฉันต้องทำให้ได้อะ ฉันต้องเด็ด เด็ด เด็ดอะไรนะคะ <laughs> ได้เธอมาครอบครอง ต้องเด็ดดอกไม้ดอกนี้มาไว้กับตัวให้ได้เลย มันช่างหลงเสน่ห์ น่าหลงเสน่ห์หลงไหล แล้วก็หอมหวานอะไรขนาดนี้นะคะ อะไรประมาณนั้นเนาะ เป็น passion ของเด็ก เอ่อ เด็กถือไม้เท้าที่ มีความตั้งอกตั้งใจ เขาจะเข้ามาสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ สิบถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวการแต่งงานหรือว่าอะไรมาแล้วมากมาย แล้วก็เป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่า ก็จะมีความเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย ดูดีมีเสน่ห์ ดูอ่อนกว่าวัย หรือว่าดูสมวัย ดูไม่แก่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทันสมัยอยู่เสมอ ใช้เทคโนโลยีได้ แต่งตัวก็ดูแบบ ดูเข้ากันกับกับวัยของคุณ ถ้าคุณกับเขาห่างกันมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ อาจจะมีความอีโก้นะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำมากๆเลย แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่าย พูดจาฉะฉานในการพูดการจา ชอบอะไรที่เป็นศิลปะแนวศิลปะ อาจจะดูชิลๆนะคะ ลุยๆธรรมชาติธรรมชาติ และเป็นอะไรที่นิ่งๆเงียบๆมีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ มองความสัมพันธ์แบบจริงจัง และถึงขั้นสิบถ้วยด้วย ความอุดมสมบูรณ์ เขาคนนี้จะเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแบบสามารถสร้างครอบครัว ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังได้ ความโรแมนติก แล้วก็สามารถที่จะเข้ามา support ดูแลคุณได้เลย เพราะเขาจะมาตกหลุมรักคุณตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอนะคะ Strength นี่คือแบบว่าเขาจะยินยอมคุณด้วยหัวใจเลย คุณไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องดิ้นรนให้เขาชอบหรือว่าอะไรเลยอะค่ะ คุณอยู่สวยๆนิ่งๆ เขาก็ยกหัวใจให้คุณหมดแล้ว ถึงเขาจะไม่แสดงออก เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณนะคะ เขาจะรู้สึกว่ายิ้ม อยากเห็นหน้าคุณ แล้วก็ ไม่อยากขึ้นเสียงกับคุณ จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณชนะ เขาจะอ่อน จะยอม จะเงียบ จะนิ่งนะคะ จะไม่ยอมตอบโต้หรือโต้แย้งใดๆ เพราะเขาไม่อยากทำให้คุณเสียใจ ไม่อยากที่จะพูดอะไรทำให้คุณรู้สึกว่าทำลายความรู้สึก และเขาก็จะค่อยๆเข้าหาคุณนะคะ หาโอกาสเข้าหาคุณนั่นเอง มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สามารถพัฒนาต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ เป็น passion ของธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำ ธาตุดินได้ จริงๆก็ได้ทุกธาตุนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในวันปีใหม่นี้คือใครนะคะ คือ ธาตุที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็พลังงานบอกไปหมดแล้ว เขาจะมาตกหลุมรักคุณหมดหัวใจ และคนที่ตกหลุมรักคุณหมดหัวใจคนนี้ ไปไหนไม่ได้ค่ะ ยังไงต้องกลับมาแต่งงาน สร้างครอบครัวกับคุณ แล้วก็หาโอกาสอยู่นั่นเองนะคะ เป็นตัวตนของคนคนนี้ที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าแต่มีความที่ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อ่อนวัยหรือหรือว่า อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ มากๆเลย เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสครั้งใหม่ที่จะสามารถพัฒนาและไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นค่อยดูค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถ้าเจอแล้วก็ใช้เวลาถ้ายังไม่เจอก็รอดูค่ะว่าจะมีสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในวันปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว ขอให้เจอคนที่ใช่รักแท้รักที่สามารถที่จะพัฒนาสู่รักแท้และก็การแต่งงานได้เร็วๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ